สวัสดีครับวันนี้ผมสารวัตรหนุ่มนะครับจะมาร้องเพลงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ฟังกันนะครับ ส่วนจะเป็นเพลงอะไรนั้น ต้องคอยไปติดตามรับฟังกันดูครับ ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจังใดคือมาเป็นหลายต่าง สิบสี่ห่างหรือสาวสี่ห่างสิจับมือกันอย่างว่าสั้นว่า หัวใจสวยย้อนบ่หัวซาบ่สิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่เฮานี่ก็คือใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันนะครับ ของก้องห้วยไร่นะครับผมนะครับ โดย cover กับผมโดยผมเองนะฮะสวัสดิ์หนุ่มนะครับ ยังไงตำรวจสระแก้วจะไม่ทิ้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ